ผู้ซื้อคอนโดมิเนียม The Trust Residence ปิ่นเกล้ากว่า 30 คนร้อง ระบบสาธารณูปโภคของที่นี่มีปัญหาเช่น ไฟฟ้าดับบ่อยลิฟต์ค้าง น้ำประปาหยุดไหล เรียกร้องให้ผู้บริหารของบริษัทออกมารับผิดชอบและเร่งแก้ไข
มาแล้วเอาให้จบเลยนี่ผม
สำนักราชเลขาธิการได้มีหนังสือให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ตรวจสอบและช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนครูเจือเขตบางแค หลังจากที่ดินเช่าอยู่เดิมกับมูลนิธิรามาธิบดีถูกขาย เพื่อไปก่อสร้างและปรับปรุงอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสถานีประชาชนกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะวันนี้มีผู้ชมในห้องส่ง2กลุ่มใหญ่ด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็เป็นในส่วนของผู้ที่อยู่อาศัยในโครงการ The Trust Residence ปิ่นเกล้าเดี๋ยวขอตัวแทนสักท่านหนึ่งนะคะวันนี้อยากให้ทางรายการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ต้องการสิ่งสาธารณูปโภคค่ะที่ควรจะมีในคอนโดเราให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยในชีวิตของเราเองค่ะ
ก็คือระบบสาธารณูปโภคที่ดีนะคะเป็นประเด็นปัญหาให้พวกเราที่อาศัยอยู่ที่นั่นเดือดร้อนแล้วก็ต้องมาร้องทุกข์ในวันนี้นะเดี๋ยววันนี้เราเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดกันหลายฝ่ายนะคะหวังว่าคงจะพบทางออกของปัญหาเรื่องนี้ด้วยส่วนอีกกลุ่มหนึ่งวันนี้หน้าตายิ้มแย้มไม่น่าจะมีความทุกข์นะคะเนี่ยชาวชุมชนครูเจือนะวันนี้มีอะไรให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือคะ
อ๋อวันนี้มาขอบคุณทางสถานีค่ะที่ดำเนินการให้เราแล้วเราได้ผลสำเร็จไป 70%แล้วค่ะ
มีความคืบหน้านะ
ค่ะมีความคืบหน้าไป 70%
หลังจากที่เราเคยได้พูดคุยที่มีปัญหาไปคราวนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะใครที่จำได้นะคะเรื่องราวของชุมชนครูเจือเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้ากันค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะก็สามารถร้องทุกข์เข้ามาในรายการสถานีประชาชนได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะของคนทั้งคอนโดทั้งชุมชนทั้งอบตนะคะจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคถนนหนทางน้ำประปาไฟฟ้าเรื่องของการไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพออกอาละวาดต่างๆก็ร้องเรียนเข้ามาได้นะคะช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรายการค่ะ 027902111 และ 027902630 ถึง 3 ค่ะและสำหรับทนายความของเรานะคะก็มีเป็นประจำวันละ2ท่านค่ะซึ่งทางสภาทนายความส่งมาประจำเพื่อรอปรึกษานะคะให้คำปรึกษากับท่านผู้ชมทุกๆท่านทนายความท่านแรกวันนี้คุณพันธิพาตานวงศ์ค่ะ ท่านที่2คุณสิริพงษ์โสภาค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการติดต่อสื่อสารด้วยกันก็คือผ่านทาง SMS ที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในประเด็นต่างๆที่รายการเรานำเสนอได้เลยค่ะแล้วก็เน้นย้ำกันนะคะท่านผู้ชมคะตลอดเดือนสิงหาคมนี้ทางรายการสถานีประชาชนก็มีของที่ระลึกมอบให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านเป็นเสื้อยืดของทางรายการสถานีประชาชนค่ะแจกวันละ10ตัวนะคะง่ายๆค่ะเพียงท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะว่ารายการสถานีประชาชนเป็นอย่างไรบ้าง อยากให้ทางรายการเราเพิ่มเติมพัฒนาปรับปรุงอะไร สะท้อนเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกความคิดเห็นที่ร่วมส่งเข้ามา 10 ท่านต่อวันนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดี เราจะส่งเสื้อยืดที่ระลึกของรายการสถานีประชาชนไปให้ค่ะ แล้วก็มาติดตามกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งเราจะจัดสัญจรกันค่ะสำหรับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ร่วมกับทางจังหวัดลำปางและก็ทางรายการสถานีประชาชน จะทำโครงการนะคะ ชื่อว่าโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน และสถานีประชาชนสัญจรที่จังหวัดลำปางในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่โรงเรียนแม่เมาะวิทยาอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกบูธของหน่วยงานราชการในจังหวัดกว่า 60 หน่วยงานนะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลให้ประโยชน์ต่างๆ ตลอดจนมีของที่ระลึกมอบให้กับผู้ชมที่ไปร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไทย PBS ของเราก็มีการออกบูธกิจกรรมต่างๆ ด้วยนะคะ อย่างเช่นการสมัครเป็นสมาชิกกับศูนย์เพื่อนไทย PBS การเล่นเกม ร่วมสนุกรับของรางวัลนะคะ ปรึกษาข้อกฎหมายกับสภาทนายความ หรือว่าร้องเรียนกับรายการสถานีประชาชนรวมถึงร้องทุกข์นะคะ ปัญหาต่างๆ จากทางผู้ตรวจการแผ่นดิน รวมถึงองค์กรอิสระอีก 7 องค์กรด้วยกันนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีสินค้าโอท็อปมาให้เลือกซื้อกันในราคาพิเศษด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะจะได้ชมการถ่ายทอดสดของรายการสถานีประชาชน ช่วงเวลาตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีท่านผู้ชมก็รอพบกันได้นะคะ ในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมนี้ที่ลำปางแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะกิจกรรมที่เราจะต้องมาพูดมาคุยกันนะคะก็คือเป็นการติดตามความคืบหน้าเรื่องราวที่เคยแจ้งร้องเรียนเข้ามาเมื่อวันที่ 25 เมษายนนะคะ ทางรายการสถานีประชาชนนำเสนอเรื่องราวของชาวชุมชน ครูเจือที่บางแคนะคะ ซึ่งมีชาวบ้านกว่า 90 หลังคาเรือนค่ะ รวมตัวกันร้องเรียนเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าที่อยู่เดิมที่เช่ากับทางมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ มีการขายต่อเพื่อที่จะนำรายได้ไปใช้ในการก่อสร้างและก็ปรับปรุงอาคารของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลำบาก และได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างไรนะคะ ติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะ ในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ